กัน one two three go
สี่วัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ น้องนายสวัสดีเพื่อนๆหรือยัง สวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
วันนี้ จริงดิ
จะมารีวิว เจ้านี่ไง รถบรรทุก Hot Wheel
เดี๋ยวเราหมุนที่เปิดได้
เปิดได้ยังไง อ๋อ เปิดหัวนี้ได้เหรออ๋อสามารถใส่รถได้เหรอในเนี้ย
ใช่
ได้สองคันใช่ไหมคะ
ใช่
ว้าว ที่ที่ช่องลับนะ เป็นช่องลับใส่รถ ส่วนตัวนี้นะคะ
ใช่
มันก็จะวืบขึ้นมาได้แบบนี้
แล้วนี้
นี่มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชั้นเลย รถบรรทุกสามารถมันก็สามารถเลี้ยว มันก็เนี่ยค่ะ มีล้อเลื่อนได้ แล้วก็ตัวนี้ก็เลี้ยวได้แค่นี้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมา เอารถ Hot Wheel ใส่ไปในรถบรรทุก Hot Wheel อีก ดูซิว่ามันจะได้กี่คัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนตอนนี้เหล่า Hot Wheel ก็พร้อมแล้วนี่ไง
อย่างนี้
พวก Hot Wheel ทั้งหมดพร้อมแล้วนะ
เย่
พร้อมที่จะมาขึ้นรถบรรทุกคันนี้แล้ว มา เราเริ่มกันเลยน้องนายช่วยมาม่าหน่อย นี่นะคะคันที่หนึ่งคันที่สองไปแล้ว คันที่สามตามไป คันที่สี่มาแล้วห้านะคะ ฝั่งนี้บ้างนะหกเจ็ดแปดเดี๋ยวนะเก้าสิบชั้นหนึ่งได้ประมาณสิบคันนะคะสุดยอดเลย
นี่
รถบรรทุกคันนี้นะคะสามารถบรร
นี่ค่ะ
ใส่รถได้ทั้งหมดห้าสิบสี่คันเลย ดูสิ คุณแม่ใส่ทุกช่องเลยนะที่สามารถใส่ได้ช่องข้างล่างก็ใส่นะคะ
นี่ได้
ดูสิ ต้องเป็นรถที่แบนๆหน่อยนะสองช่องข้างล่างนะคะถ้าแบนๆจะใส่ได้ ดูสิ บนหัวรถนี้ก็ใส่ได้ดูสิ
โอ
เราจะเปิดใต้นี้ให้ดูนะใต้นี้มีอะไร
้
ว้าว มีมอเตอร์ไซค์สองคันด้วย
จับ
ดูสิ โอ้โห สุดยอดมาก ดูสิ เลื่อนไป เลื่อนมาได้ เจ้านายเขาก็ปกติเขาจะเล่นนะ เขาก็จะสุยไปรอบบ้านเลยนะคะ นี่ เวลาจะเอารถออกนะคะ เราก็เลื่อนตัวนี้ออกมา
ไอ้นี้ด้วยสีเดียว
ใช่ไหม ดูสิ สุดยอดเลยอะ
นี่ด้วย
ว้าว หล่นไปแล้วหนึ่งคันนะคะรถเครื่องบิน
อย่า อย่าตาตี
ดูสิ เวลาเราออกมานะ ชำแรกแบบนี้นี่นะ แบบนี้นะคะนี่มันสามารถโยกออกสำหรับใส่รถแล้วก็ปุ๊บสำหรับล็อกไม่ให้รถไปไหนนะคะดูสิมันไม่หล่นเลยนะเด็กๆนะโอ้ย เด็กๆจะสุยแต่อย่าสุยแรงมากนะสุยมันก็จะอยู่ในรางรถเนี่ยนะคะ นี่ สนุกมากเลยตัวนี้นะคะเป็นของ Hot Wheel เลยนะคะ รถบรรทุกคันนี้เป็นของ Hot Wheel เลยนะ นี่เท่มากเลยใครสนใจนะคะก็
เอ็มมาก
ครับไปหาซื้อกันนะเด็กๆเราจะรู้ว่า มันสนุกมากๆเลยนะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ช่วยน้องใส่ รถเข้าไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าน้องเล็กอะเขาก็ ใส่เองยังไม่ได้เนาะเราก็มาช่วยกันเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวอย่างหนึ่งสำหรับเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายจะชอบมากเลยมันจะน่าตื่นเต้นตรงนี้เนี่ยแหละ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย